สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจฟอร์ดแต่งสวยค่ะ แมวเหมียวเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะวันที่เท่าไหร่ 23 นะก็เข้ามาโชว์รูมมีนัดกับพี่บอม พี่บอมกลับไปแล้ว ก็มาอัปเดตรถนะคะ มาดูรถให้พี่บอมด้วยว่าถึงไหนแล้ว เพราะว่าของพี่บอมเนี่ยเตรียมส่งวันที่ 25 นี้แล้วนะคะเดี๋ยวไปตัดผมมาใหม่ ผมเดิมคือหนามาก แล้วเดี๋ยวจะพาชมคันนึงค่ะ เป็นรถรุ่นStormtrak นะคะ แต่งเป็นโทนดำตัดส้ม คันนี้คือหล่อมากๆนะคะ ใส่ชุดแต่งวิกเตอร์แล้วก็ใส่ชุดเหล็กด้วยนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะพาชม แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตรถให้พี่บอมกันนะคะ พี่บอมเข้ามาดูรถแล้วแหละ แต่ว่ารถมันยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยยังไม่เห็นว่า เอ้ย พอเปลี่ยน กันชนหน้าแล้วมันออกมาประมาณไหนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตในไลฟ์อีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งให้พี่บอมนะคะขออนุญาตกลับกล้องเลยนะคะ นี่มาชมคันนี้ตัวนี้นะคะเป็นรถรุ่น Stormtrak ค่ะ Stormtrak เนี่ยจะมีทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เห็นไหมว่าคันนี้เป็นแต่งโทนดำตัดส้มนะคะ โทนดำตัดส้มปกติจะเห็นแต่ดำตัดแดงเนาะแต่อันนี้จะเป็นสีส้มเลยนะคะคันนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็น Victor เวอร์ชัน2นะคะกันชนหน้า Victor นะคะ มีการทำลูกเล่นนะคะ โดยการที่เราใส่สติกเกอร์นะคะที่ กระจังแบบนี้นะคะ สีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงนะคะ ไฟเนี่ยเลือกติดเป็นสีขาว ตรงสกู๊ปนะคะสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ใหญ่เต็มผืนฝากระโปรงนะคะ ตัวสกู๊ปเนี่ยทำเป็นสีส้มเฉดสีเดียวกับตัวรถจะบอกว่าเฉดนี้นะเป็นเฉดสีเดียวกับตัวงาน wrap เลยนะคะ ติดครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเรียบร้อยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องลอกออกนะ มันก็จะได้ความสวยกว่านี้นะคะ คันนี้ยังตกแต่งไม่เสร็จเหลือติดตั้งในส่วนของตัวท่อนะคะ แล้วก็ติดตั้ง พ่นสีตรงเบรกนะคะ คันนี้ค่ะใส่แม็กขอบ 20 นะคะ ยาง 33 คูณ 2.5 R20 นะคะ ออฟเซ็ตเนี่ยลบ 44 นะคะนี่เลย ก็จะให้ดูว่ามันก็จะยื่นออกมานิดนึง นะ อันนี้ซุ้มล้อก็คือจะเป็นในชุดแต่งวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็คือติดตั้งใน บันไดนะคะ อัปเกรดเป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ รุ่น Shadow ค่ะ มีเปลี่ยนตัวกันลื่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวพื้นของบันไดนะคะทำเป็นเฉดสีส้มค่ะ สีเดียวกับตัวสติกเกอร์เลยนะคะ สติกเกอร์เนี่ยก็คือ นี่ เป็นรูปนี้นะคะ พูดไม่ได้เนาะ พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนนะคะสติกเกอร์นะคะเป็นเฉดสีส้มนะคะท้ายรถแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เขียนอรวรรณฟาร์มนะคะ ก็ออกแบบมาได้หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโรลเลอร์ด้านบนนะคะ เป็นงานของ Hamer ค่ะ มีไฟให้รอบทิศทางเลยนะคะ ก็ใช้บรรทุกสัมภาระได้นะคะ แล้วตัวไฟเนี่ยก็เหมาะเลยเวลาเราไปแคมปิ้งหรืออะไรแบบนี้นะคะ สามารถใช้งานได้เลย และในส่วนของตัว Roll bar นะคะ ตัวนี้เป็นงานของตัวWarrior Plus นะคะ แล้วก็มีไฟด้วย ไฟตรงนี้สามารถพับเก็บปิดเปิดได้นะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ ติดตั้งเป็นตัวฝาครอบเว้าโลโก้ FORD Background เป็นสีดำขอบอักษรสีส้มพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger สีส้มนะคะกันชนท้าย Hamer รุ่น Nova Series และทำห่วงเป็นสีส้มเช่นเดียวกันนะคะคันนี้คือแต่งออกมาได้หล่อมากๆนะคะ อรวรรณฟาร์มก็ตัว คำพูดพวกนี้คำพูดพวก
สีได้
เปลี่ยนคำได้นะคะ แบบเอาแบบที่เรา ชอบนะคะ เอาแบบที่เราชอบ อ่ะ อันนี้ รุ่น Stormtrak นะคะ คันนี้มาดูคันนี้บ้าง อันนี้เป็นรถรุ่น Everest Sport ไม่ใช่ Sport Platinum นะคะ ดูผิด Everest Platinum นะคะ นี่ก็พี่เขานะคะแต่งเป็นชุดแต่ง AKC นะคะ กระจังหน้า Victor กันชนหน้า AKC นะคะ มาดูพี่เขาเปลี่ยนล้อแม็กด้วย นี่แม็กขอบ 20 นะคะ แล้วก็ใส่เป็นยางโตโยนะคะ 27555 R20 ไม่ยกไม่โหลดนะ เป็นความสูงเดิมๆมาตรฐานจากโรงงานเลยนะคะ มีการติดตั้งตัวซุ้มล้อของ Victor ด้วยนะคะ ชุดกันชนเนี่ยเป็น AKC แต่ว่าใส่ซุ้มล้อ Victor ก็หล่ออีกแบบหนึ่งนะคะ นะเดี๋ยวเราไปอัปเดตรถพี่บอมกัน ไปอัปเดตรถพี่บอมกันนะ ว่าแบบแต่งไปถึงไหนแล้วนะคะ เสียงได้ยินไหม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถพี่บอมกันนะคะ ด้านใน ใส่เป็นชุดเหล็ก Extreme นะคะ คือแดดร้อนมากเลย <gasps> ตอนแรกพี่บอมจะรอดูว่าช่างเอาใส่กันชนหน้าก่อนค่อยกลับนะคะ แต่ว่าพอมาดูแล้ว <laughs> คือพี่ช่างนะคะ เทน็อตออกมาคือแบบว่าหลายตัวมากๆ ก็เลยทำให้ รอนานแน่นอนก็เลยไม่รอนะ อันนี้ก็คือเข้ามาในโรงแต่งเดี๋ยวเราเริ่มจากรถของ ยังไม่ได้ใส่นะคะ กล้องนะ นี่คันนี้นะคะเป็นรถของพี่บอมค่ะ เข้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นชุดกันชนหน้าเหล็ก Extreme นะคะ แม็กขอบ 20 ยาง 33 นะคะ ยก 3 นิ้วค่ะ แล้วก็ เปลี่ยนบันไดข้างเป็นงานของตัว Outlander นะคะ ใส่กันชนหน้า Extreme คือตัวนี้พี่ๆเขากำลังประกอบร่างอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเหมียวจะพาชมด้านข้างนะ อ่ะ ก็ตัวนี้นะคะพี่บอมเลือกเป็นตัวซุ้มล้อของฟันเฟืองเนาะลายฟันเฟืองแม็กขอบ20ตัวนี้ค่ะเป็นงานของ Oasis นะคะ นี่ดำคลิปแดงแบบนี้เลยยาง33ยก3นิ้วนะคะใช้ปีกนกนะคะ YMG สีแดงแบบนี้เลยนะคะเปลี่ยนลูกหมากกันโค้งให้เรียบร้อยบันไดข้างเนี่ยอัปเกรดเป็นงานของ Outlander นะนี่ลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะพี่บอมเลือกเป็นลายเสือ แพนเตอร์ แล้วก็ติดตัวบังโคลนด้วย นะคะสีแดงแบบนี้ นี่นะคะด้านท้าย เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้อันนี้ก็คือส่วนใหญ่รถนะคะที่เข้ามาจะเปลี่ยนกระจังหน้านะคะกระจังหน้าเดิมก็ลูกค้าจะไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่ นะคะนี่เลยคันนี้มีการ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันด้วยนะสีดำเงาค่ะ นี่คันนี้ก็ใส่ชุดเหล็กเหมือนกันนะคะกันชนหน้า TWI กระจังหน้านะคะเป็นงานของเลนดอน แบบนี้เลยก็ชุดเหล็กเราค่อนข้างมีหลากหลายนะคะพี่ๆค่ะมีหลากหลายมากมายนะคะมาดูล้อแม็กคันนี้บ้างดีกว่าแม็กนะคะตัวนี้เป็นแม็กขอบ20ค่ะแม็กของ Oasis นะคะลายก็ลวดลายแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่พี่ๆชอบนะคะพอรถที่เปลี่ยนล้อแม็กแล้วยังไงก็หล่อขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะคันนี้ก็เห็นไหมแม็กลายนี้ก็คือลายฮิตนะคะแม็กลายฮิตเลยใส่ยางโตโยนะคะกับรุ่น Everest Titanium นะคะเดี๋ยวหมิวจะให้ดู เห็นไหม นี่ แล้วก็คันนี้ที่เราชมไปกันชนหน้า TWI นะคะให้ดูล้อแม็ก ก็แม็กลายนี้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ในส่วนของชุดแต่ง Raptor นะคะตอนนี้ก็ยังฮอตฮิตมากๆเลยกับชุดแต่งตัวนี้นะคะจะมีกันชนหน้าชุดสเกิร์ตมานะคะแล้วก็ซุ้มล้อให้นะคะมาเป็นเซตเลยแม็กขอบ20นะคะยาง275ก็ติดออกมาได้ลวดลายแบบนี้เลยนะคะก็เราจะมีลายให้เลือกนะคะเป็นร้อยๆแบบร้อยๆลายเลยนะคะพี่ๆนี่
เพราะว่าช่วงนี้ยางโตโยเนี่ยเขาจะ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับออกไป นะคะเข้ามาดูรถพี่บอมว่าเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จ นะคะช่างกำลังประกอบ ร่างของตัวกันชนอยู่นะคะ แดดเมืองไทยสุดยอด อ่ะเดี๋ยวเหมียวพาชมคันนี้บ้างนะคะเอเวอเรสต์สีขาว เอ้า อ่ะนี่คันนี้นะคะจัดทรงโหลดลง2นิ้วด้วยนะคะโหลดลง2นิ้วหล่อมากๆเลยกับเอเวอเรสต์นะคะ ไทเทเนียมสีขาวมุกนะคะ wrap ครึ่งบนเป็นสีดำเงานะคะชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ทำเป็น two-tone ค่ะดำเงาตัดกับสีขาวนะคะแม็กขอบ20ค่ะแม็กเวก Performing นะคะใส่เบรกด้วยนะคะ 21Z ตัวปั๊มเบรกเนี่ยเป็นสีเขียวมะนาวโหลดลง2นิ้วพร้อมใส่กับยางโตโย RT นะคะ 275 55R20 นะคะนี่เลย ก็เผื่อใครชอบโทนนี้นะคะ ก็มีเหมือนกันสีดำด้านนะคะ สีดำด้านข้อดีของเขานะ มันจะมองฝุ่นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับดำเงาเห็นไหม นี่มองเห็นเลยว่าเป็นฝุ่นนะคะ แต่อันนี้จริงๆก็มีฝุ่นเกาะนะคะ แต่แบบสีมันหลอกตา นะคะทำให้รถเราดู อะไรอ่ะ ดูไม่สกปรกง่ายนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยล้างรถก็ตามนะคะ <laughs> แซวแซวนิดนึงอ่ะโอเคค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเหมียวฝากไว้นิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ ก็สามารถออกรถกับแมวเหมียวได้นะคะ เหมียวมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แมวเหมียวฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขอตัวลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มีอะไรก็คือทักแชทมาได้เลย หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0614695461 นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ